สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนเคาะแล้วล็อกดาวน์เพิ่ม สิบสาม จังหวัดงดออกบ้านมีผล ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด กรกฎาคมราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศมาตรการฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มเดิมหนึ่งจังหวัดเป็น สิบสาม จังหวัดเพิ่มชลบุรีฉะเชิงเทราอยุธยาให้ประชาชนในพื้นที่สีแดงเข้มเลี่ยงจำกัดงดการเดินทางออกนอกเคหสถานโดยไม่จำเป็นยกเว้นไปซื้ออาหารพบแพทย์ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เคอร์ฟิวเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาเป็นเวลา สิบสี่ วันเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ใครฝ่าฝืนมีความผิดตามพรบฉุกเฉินร้านอาหารห้ามนั่งทานห้างเปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตแผนกยาและเวชภัณฑ์ที่ฉีดวัคซีนร้านสะดวกซื้อปิดเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาส่วนโรงพยาบาลคลินิกโรงแรมธนาคารไปรษณีย์โรงงานร้านขายยาร้านทั่วไปปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สและบริการส่งสินค้าและอาหารตามสั่งหรือ เดลิเวอรี่ ออนไลน์เปิดได้ปกติให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งปิดกิจกรรมกิจการที่มีความเสี่ยงแพร่โรค สิบสี่ วันตั้งจุดสกัดด่านสำหรับป้องกันการเดินทางข้ามพื้นที่สีแดงเข้มจำกัดจำนวนผู้โดยสารทุกประเภทในพื้นที่สีแดงเข้มเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงห้ามการรวมกลุ่มเกิน ห้า คนกิจกรรมอื่นที่เคยได้รับอนุญาตแล้วให้ขออนุญาตใหม่หน่วยงานต่างๆขอให้ทำงานที่บ้านมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ข้อกำหนดและข้อบังคับในฉบับที่ ยี่สิบแปด นี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมยกเว้นระบบขนส่งสาธารณะมีผล ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันถึง สอง สิงหาคม หกสิบสี่ ลงชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ